จริงใจต้องสัญญาได้กับฉัน ถ้าฉันรักรักเธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจากไหนก็ไม่เป็นไร เอาเริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักรักเธออย่างนี้ เธอต้องรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม
ตามกระแสหน่อยแล้วกันนะครับผม
เห็นเขาออกมาห่วง แสนเป็นห่วงเป็นใย ไม่ห่างไม่หายหรือไรไม่ให้ตอบ ซึ้งใจอยู่ดอกนะ ที่อุตส่าห์ถนอม ก็อยากจะยอมแค่ยังไม่วางใจ ว่าจริงจังหรือเปล่า ถ้าไม่จริงก็เอากลับไป ก็จะมาจริงใจต้องสัญญาได้กับฉัน ถ้าฉันรักรักเธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ก็ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักรักเธออย่างนี้ เธอจะรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม ถ้าฉันรักรักเธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ก็ไม่เป็นไร เอาเริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักรักเธออย่างนี้ เธอต้องรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม
ช่วงนี้เรียนเชิญวัยรุ่นทุกท่านทุกคนตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม รับประกันความมันแน่นอนตรงนี้จ้า ใส่เสื้อฟอร์ไฟไปเลยคนที่นี่อันตรายใส่ที่โมดิไฟ ใส่เสื้อฟอร์ไฟไปเลยคนที่นี่อันตรายใส่ที่โมดิไฟและคนที่อยู่ที่ไหน ที่ดูอันตรายแล้วมันก็คงไม่กับใคร ที่นี่อยู่กับใครและอยู่ที่นั่นนี่เป็นยังไง มันก็มากับสาวก็บอกกันมีคนที่ไม่ไหว ถ้า ไม่ตายรีบฟังแวะกันนะตั้งนาน รักที่ไม่ตายจะเป็นอะไรเธอได้ไหมแค่เธอ จากใจที่คงไม่เก่งอะไร รักที่ไม่สู้ไหน รักที่ไม่ได้เลย
รักเสียแกจะไปแรงได้ยังไงแล้วก็พี่ก็มอเตอร์ไซค์รอพี่ก็แล้วไม่ไม่ รักเสียแกจะไปแรงได้ยังไงแล้วก็พี่ก็ไม่เท่าไรพี่เอง
เอ้าเธอสวยไม่เอาผมก็ไม่ให้หนูนะผมไม่ใช่อยากชวนไม่ยังคงที่เธอแค่บอกนั้นมันไม่ไหวที่ชอบก็ชอบแต่หลบกันกันสดกันไม่บอกได้เจอเธอผมยังโสดผมเดินเธอตกสดตามไม่ได้มาใส่
รักที่ไม่ไหว
เธอเป็นอะไรเธอเดินไม่แค่ฉัน
ไม่เข้าใจใจ ไม่เก่งเท่าไร
รักที่ไม่สู้ไหน
รักที่ไม่ได้เลย แกจะไปแรงได้ยังไงแล้วก็พี่ก็มอเตอร์ไซค์รอพี่ก็แล้วไม่ไม่ รักเสียแกจะไปแรงได้ยังไงแล้วก็พี่ก็ไม่เท่าไรพี่เองยังไม่เข้าใจ รักเสียแกจะไปแรงได้ยังไงแล้วก็พี่ก็มอเตอร์ไซค์รอพี่ก็แล้วไม่ไม่ รักเสียแกจะไปแรงได้ยังไงแล้วก็พี่ก็ไม่เท่าไรพี่เองยังไม่เข้าใจ
เธอแกงสักปีเลยนะได้ยังไงรถคงดูแค่มอเตอร์ไซค์เราอาไปดูมันมาไหมเอ้ารถแกงสักปีแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่ใช่พี่เชื่อไหม
ว่าชื่อที่ว่า
แล้วก็ไปโอ้ว่าเชียร์ let's go เปิดประตูให้เปียกหน่อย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  วัยรุ่นจ๋ายังไม่มีผัวยังไม่มีเมียส่งเสียงดังๆหนึ่งที เปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตาย ที่เธอไม่น่าหูไม่เป็นมนุษย์แล้ว ยังไม่เข้ามา แล้วทำไมไม่บอก
คนละส่งเปียกไป
เสียงเธอส่งให้ว่าหาไม่ได้ไม่ได้แล้ว เปิดประตูให้เปียกหน่อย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  ทีมงานท่านเจ้าภาพส่งเสียงดังๆหนึ่งทีจ้า
เปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเถอะเปียกคนละส่งซิกแล้วให้ตายเถอะ
เธอไม่น่าหูไม่เป็นมนุษย์แล้ว เดินเข้ามา ไม่หยุดไม่ต่อไม่ว่าละฉันก็ยังไปจะดีหากเรื่องฉันมันแล้วกันแล้วกันยังอีกทีเลี้ยวเธอจะมาหนาไม่กันไม่ได้ เอาว่าชั่วที่ เอาเฮียพี่ยกมือไว้เฮีย เราพี่จะพาน้องสาระบิวันวันละบิปันปันปันไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาบิสักร้อยยี่สิบบิร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจ
เอาเพลงไปแล้วแต่ยังไม่ค่อยแตกไม่เอาไว้เจอแกอยากให้น้องนั้นพอใจ
เราพี่จะพาน้องสาระบิปันปันละบิปันปันปัน
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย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 
เราพี่จะพาน้องสาระบิวันวันละบิละปันปันปันละไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาบิสักร้อยยี่สิบบิร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจ
เอาเพลงไปแล้วแต่ยังไม่ค่อยแตกไม่เอาไว้เจอแกอยากให้น้องนั้นพอใจ
เราพี่จะพาน้องสาระบิวันวันละบิปันปันปัน
พร้อมกันพร้อมกัน
ช่วงนี้ใครอยากเป็นเศรษฐี ลูกชายเจ้าภาพลูกชายเจ้าภาพ อะไรนะจ๊ะ ลูกชายเจ้าภาพอยากเป็นเศรษฐี ว่าอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์เอาอยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นละขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันนั้นไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล Let's go มาอย่าละยิ่งละใหญ่ละยาละเป็นละเสละทิ้งละยาละเมื่อละยาละเมื่อละละเยอะ เอาอยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ละว่าเกิดมาเป็นละขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันนั้นไม่ ความฝันนั้นคงไม่ไกลเล็กก็มา อาทีนี้ขอให้ท่านเจ้าภาพกฐินนะครับเป็นเศรษฐีในอนาคตด้วยและกันเด้อ
สาธุสาธุ
ช่วงนี้วัยรุ่นยกร่างร้องได้ช่วยกันนะครับผม One two three มาอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยาก สุดยอด ก็เป็นศิลปินดารา แต่ละว่าเกิดออกมาเป็นละขี้แพ้ความฝันนั้นยังไปไกล แต่ละวันหนึ่งวันนั้นละไม่ช้าความฝันนั้นคงไกล เอาอย่ายิ่งใหญ่อยากเป็นละเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ละว่าเกิดมาเป็นละขี้แพ้ความฝันนั้นยังไปไกล แต่วันหนึ่งวันนั้นละไม่ช้าความฝันนั้นคงไกล ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ความพยายามอยู่ที่ไหนสำเร็จอยู่ที่นั่น
กูว่าแล้วทำไมไม่สำเร็จสักที
พยายามอยู่นั่นแหละ
เอาช่วงนี้วัยรุ่นยังไหวส่งเสียงดังๆหนึ่งที
ต่อเนื่องเลยครับผมตามกระแสต่อเนื่องเลยเด้อ เอาหัวเชื่อที
โดนทีเดียวได้ไปอยู่ที่โพไซดอนนะโดนทีเดียวได้ไปอยู่ที่เลบานอนเอาโดนทีเดียวได้ไปอยู่อเมซอนนะโดนทีเดียวผมก็ไปอยู่ที่โพไซดอนนะเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพร
มาก็มาก็มาไม่ว่าจะกับโกโกโกมาแล้วมาก็มาก็มาทุกคนเลยต้องไปอยู่กับโลมาพา เฮ้ยเฮ้ย วัยรุ่นครับผมช่วงนี้เตรียมตัวเตรียมตัว
โดนทีเดียวได้ไปอยู่ที่โพไซดอนนะโดนทีเดียวได้ไปอยู่ เฮ้ยโดนทีเดียวได้ไปอยู่อเมซอนเอาโดนทีเดียวผมก็ไปอยู่ที่โพไซดอนนะเมาเมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพรเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพรเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นโกโกโกมาแล้วเมาก็เมาก็เมาทุกคนต้องไปอยู่กับโลมา
เอาช่วงนี้ช่างยอดผันตัวมาเป็นนักเต้นแล้วฮะ
สุดยอดเลยฮะ ต่อเนื่องตรงนี้ด้วยกันนะครับผมไม่ใช่กีเบเดอร์ลอนเดอร์ ใจมังคุดเพชรโตโบเช เพื่อเธอคนนี้มาที่นี่เอาให้ใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจเกเร อ๋อเธอคนนี้มีความสุขอยู่คนเดียว เอาคนนี้ไม่ใช่ใครนะ
ก็ไม่รู้กี่ก็ไม่รู้เอาจากได้ไหน เอาแล้วเลย จะมาไหนไม่ช่วยได้นะนี่กูรักตาม โอ้ยบอกแล้วมันหัวแล้วลุกไม่ดูจะเอาแล้วหัวเราะ จะอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบโอยคุณเป็นอารมณ์ที่ชอบเวลาคุณเดินหน้าผมจะใสเคยเจอไหมแล้วหน้าอกแล้วผมอ่ะก็เธอคนไหนคุณจะไปหมุนจะเป็นแท้มาที่นี่ไหมโอ้ยเอาคุณลงมาเอาเสือของไม้ผมแป้งมันมันแป้งมันแป้งเอาเองกับออยาชิหน้าตอน เอวดีกันทุกคนนะครับเวที ทีนี้ขออนุญาตพาไปปี้สักหนึ่งช่วงแล้วกันนะครับผมปี้จนปลดในตรงนี้นะจ๊ะน้องเอ Let's go
ที่เดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะเจอเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมไม่ว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ บอกฉันละฉันจะหาให้เธอจะไม่ได้เลยมันใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็ไม่ได้รักจริงและมันไม่ว่าจะท้อจะแข็ง แต่เธอต้องไม่น่าเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้ไม่เพียงแค่เธอเท่านั้นเราจะทิ้งว่ากันทำไมว่าจะถึงไม่บอก แต่มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรักได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีและบ้านเพนั้นอยู่ลำบากข้าวยากปากแพงเงินทองไม่พอฉันลืมมองบัญชีภายนอกลืมมองบัญชีภายใน แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเราจะทิ้งความกันแต่ไม่ว่าจะแค่ไม่บอก
เอาชูมือขึ้นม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 าแล้วก็
ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตามมาฉันไม่ได้มาคนเดียวฉันมาฉันมาคนเดียวฉันมา แค่อยากจะรู้เรื่องคนจริงๆก็ไม่ได้เหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดทิ้ง
ไม่ทอดทิ้ง
ในใครก็ไม่น่าเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเราจะทิ้งความกันจะไม่ว่าเธอจะกี่
One two three
แต่มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้แต่มองแต่ที่ภายนอก
ลืมมองบัญชีภ
มองกันที่ใจมองกันที่ข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันไม่บอก ฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันไม่บอก
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่าหนาแน่นกันเลยทีเดียวสำหรับทีมงานท่านเจ้าภาพนะครับลูกหลานเนี่ยโอ้โหมากมายเลยทีเดียวสำหรับรอบตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับในรอบที่ผ่านมาจริงๆท่านเจ้าภาพบอกว่าขอสักห้าเพลง
ครับ อ่า ครับผม อ๋อ
แต่ว่าโอ้โหเห็นขึ้นมาขนาดนี้แล้วเรียกว่าแถมให้เลยนะแถมยาวๆให้เลยหนึ่งชุดกันด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวตรงนี้ก็เรียกว่ากลับมาเบรกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนั่นเรียกว่าให้เอาแรงกันสักนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวกลับมาสู้กันต่อมาร่วมสุขกันต่อด้วยแล้วกันนะครับนะกับพวกเราทีมงานนั่นเองนะครับแต่ว่ามีกระซิบเพิ่มเติมมาแล้วจากทีมงานท่านเจ้าภาพบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เรียกว่าเน้นหนักๆกันได้เลยสำหรับแนวร่วมสมัยอ่านะยังไงเดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวเราจัดให้แล้วกันนะครับในช่วงเรียกว่าชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับนะสำหรับค่ำคืนนี้กันแล้วเองนะครับยังไงเดี๋ยวมาสนุกสนานกันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจัดในรอบต่อไปก็ฝากงานของพวกเราสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในช่วงของปลายเดือนนี้วันที่ยี่สิบสามตุลานะครับอยู่ที่วัดทับคางเขาย้อยนะครับกับพวกเรามังเฟสและนางรำห้าทีมงานด้วยกันนะครับนั่นก็คือทางด้านของพรพรหมน้องโบเพชรโสภาจันแก้วและขวัญใจตะกงด้วยนั่นเองนะครับนั่นแล้วก็อีกหนึ่งงานด้วยทางด้านของวัดทองนพคุณนะครับในวันที่ยี่สิบห้าธันวาด้วยนะครับนาการของพี่น้อยนะครับณวัดทองนพคุณนะครับนะกับพวกเราและนางรำห้าทีมงานนะครับในวันที่ยี่สิบห้านะครับก็คือขวัญใจตะกงรุ่งนภาเพลินพิษนะครับที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็อีกสองทีมงานกับทางด้านของน้องโบและเพชรโสภาด้วยนะครับวันที่ยี่สิบห้าธันวากันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันฝากไว้ด้วยละกันนะครับน่าจะได้ไปร่วมสนุกกันนะครับกับพวกเรานะครับส่วนค่ำวันนี้ขาดไม่ได้กับผู้ติดต่อประสานงานทางด้านของประธานดาด้วยอ่านะครับหนึ่งในคณะกรรมการนะของทางวัดชัยนากันด้วยยังไงขอบพระคุณที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับพวกเรานะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงช่วงนี้อย่างที่แจ้งเลยจัดกันต่อเนื่องละกันหลังจากนี้เน้นหนักๆกับทางด้านแนวร่วมสมัยให้เป็นพิเศษหน่อยละกันนะครับพร้อมกันแล้วมาสนุกสนานกันต่อแล้วกันนะครับด้านบนเวทีตรงนี้กันเลยครับ
แถมให้อ่าครับผม อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ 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 อ่ะเรียนเชิญเลยครับผมมาช่วงนี้ชั่วโมงท้ายๆกับพวกเราแล้วกันนะฮะ เรียนเชิญมาทุกท่านครับผมขึ้นได้ทุกคน เด้อ
อาช่วงนี้เรียนเชิญ ขึ้นมาโชว์องค์โชว์เอวในตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับผม ไป โยกไป สาวบางโพ วิวก็หน้าก็ผมยาวทรงตาโอ้โหสาวบางโพนี่ก็จริง
และสาวบางโพนี่ก็
ๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋กันมองทางทางไงก็ได้และสวยไปทุกสิ่ง
และสวยไปทุกสิ่งและสวยไปทุกสิ่ง
ลูกทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบและเทียบสาวบางโพ
อาเทียบสาวบางโพอาเทียบสาวบางโพ
ว่าสุภาพองค์เจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพเฮ้ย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 
เอวมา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 
ฮิวก็หน้าก็ผมยาวทรงตาโอ้โหสาวบางโพแล้วนี่ก็จริงๆ
และสาวบางโพนี่ก็จริง
ยิ้มมีเสน่ห์เก๋กันมองทางทางไกลก็ได้และสวยไปทุกสิ่ง
และสวยไปทุกสิ่งและสวยไปทุกสิ่ง
ลูกทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ
อาเทียบสาวบางโพอาเทียบสาวบางโพ
ว่าสุภาพองค์เจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมันหลงรักสาวบางโพเฮ้ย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 
โอ้ คนมาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยว